เผยโฉม All New Nissan Leaf third Generation กับจุดยืนที่แตกต่าง เคลมระยะทางการวิ่งไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะมาอัปเดตการมาของ All New Nissan Leaf third Generation ที่ได้รับการพัฒนาและถอดบทเรียนจาก Generation ก่อนหน้า ซึ่งตั้งแต่การเปิดตัว Nissan Leaf รุ่นแรกในปี สองพันสิบ นะครับ ก็มียอดจำหน่ายไปแล้วกว่า เจ็ดแสน คัน ทำให้ Nissan Leaf เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สะท้อนตัวตนของแบรนด์ Nissan ได้ชัดเจนที่สุด กับจุดยืนที่แตกต่าง และเปิดตลาดรถยนต์ไฟฟ้า อี วี สู่ตลาดแมสไปยังทั่วโลก ซึ่งรองประธานฝ่ายกลยุทธ์ของ Nissan นะครับ ได้เผยว่าทาง Nissan ต้องการให้ All New Nissan Leaf เป็นทางเลือกที่น่าเชื่อถืออย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เท่านั้น ซึ่งทาง Nissan นะครับ ต้องการให้ All New Nissan Leaf โดดเด่นทางด้านดีไซน์ และการใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ซึ่ง All New Nissan Leaf Generation ล่าสุดนี้นะครับ มีลักษณะโดดเด่นตั้งแต่เรื่องของ Aerodynamic กับการออกแบบที่โฉบเฉี่ยว ซึ่งงานออกแบบ Nissan Leaf Generation ล่าสุดมีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก ซี ดี เท่านั้น จากองค์ประกอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าแบบใหม่ เส้นสายตัวถัง ระบบเปิดปิดช่องรับอากาศใต้กระจังหน้า การออกแบบพื้นใต้ท้องรถแบบเรียบ ล้ออลลอยที่ออกแบบพิเศษ กับทรงตัวถัง Fastback โดยตัวลักษณะไฟหน้ารวมถึงโลโก้ Nissan นะครับ ก็มีการออกแบบให้เข้ากับ Nissan ยุคใหม่มากขึ้น คล้ายกับ Nissan เอ็น เซเว่น ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Nissan Leaf นะครับ จะเป็นเรื่องของการลดความสูงของรถ แต่ยังคงพื้นที่ภายในห้องโดยสาร โดยเฉพาะพื้นที่เหนือศีรษะ กับหลังคากระจกพาโนรามิก ที่ใช้เทคโนโลยี electrochromic หรือ e-dimming ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนระดับความทึบของกระจกได้ จากการขยับไอออนในชั้นโครงสร้างกระจก และปรับแสงเข้าสู่ห้องโดยสารได้ตามต้องการแบบเรียลไทม์ โดยไม่ต้องพึ่งม่านบังแดดแต่อย่างใด พร้อมเคลือบสารป้องกันอินฟราเรดเพื่อลดความร้อนจากแสงแดด โครงสร้างตัวถังแบบ ซี เอ็ม เอฟ อี วี ที่ได้รับการออกแบบเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ใช้ร่วมกับ Nissan Ariya และ Nissan Juke อี วี ซึ่งเร็วๆนี้นะครับ ก็คาดว่าจะมีการเปิดตัว Nissan Juke อี วี ด้วยเช่นกัน โดยสำหรับ Nissan Leaf third Generation นะครับ จะถูกผลิตที่โรงงาน Sunderland สหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นศูนย์กลางสำคัญของ Nissan ในยุโรป โดยเคลมระยะทางการวิ่งไว้ถึง หกร้อย กิโลเมตร หรือ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ไมล์ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งถ้าหากมีสเปคเพิ่มเติม หรือว่ามีข่าวว่าจะมาทำตลาดในเมืองไทยนะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change the world เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.